ก่อนที่จะบรรยายความหมายของภาพฝ่าทะเลไฟก็จะพูดถึงความเป็นมาเสียก่อน ภาพนี้มาจากชุดปริศนาธรรมจากเชอร์แมน เชอร์แมนนี่มีชื่อเต็มว่าอิมานูเอล เชอร์แมน เป็นชาวอเมริกันยิว ท่านเคยเป็นจิตรกรวาดภาพประกอบหนังอยู่ที่ฮอลลีวูด ต่อมาเมื่อท่านเบื่อหน่ายในโลกวิสัยว่างั้นเถอะ ท่านก็ไปปฏิบัติธรรมแบบเซนอยู่ที่ญี่ปุ่น หลังจากผ่านไปท่านก็จะกลับอเมริกา แต่ท่านก็มาแวะเมืองไทยก่อน ก็มีผู้แนะนำให้ท่านไปที่เกาะสมุย แล้วก็ไปที่เกาะพะงัน เมื่อไปที่เกาะพะงันท่านก็พักอยู่ที่เขาถ้ำ ก็เขาถ้ำก็เลยกลายเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ชื่อสำนักปฏิบัติธรรมเขาถ้ำไป ระหว่างที่ปฏิบัติธรรมอยู่ ท่านก็ได้วาดภาพชุดนี้ขึ้นมาแจกชาวบ้าน มีโยมคนหนึ่งได้นำมาถวายท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านเห็นว่าภาพชุดนี้มีความหมายที่ลึกซึ้ง ท่านจึงให้สานุศิษย์ของท่านวาดภาพชุดนี้ไว้ตามผนังในโรงมณฑปทางวิญญาณ คำอธิบายเนี่ย ท่านเป็นผู้ให้ชื่อของภาพ แล้วก็เขียนคำกลอนอธิบายภาพเหล่านี้ไว้ด้วย ซึ่งกลอนเหล่านี้ก็มีความหมายแสดงโลกุตธรรมที่ลึกซึ้ง อาตมาจึงนำมาบรรยายไว้ที่นี่ แล่นฝ่าทะเลไฟ เรือของธรรมแล่นฝ่าทะเลไฟ เรือของคนอย่างไรยังไม่แน่ เห็นทีจะขี้ขลาดและอ่อนแอ จึงต้องแพ้แก่เนื้อหนังนั่งเฝ้าดู จะออกไปนอกโลกต้องฝ่าไฟ จะหมดทุกข์ต้องไปเหนือสิ่งคู่ จะพ้นตายต้องพรากจากตัวกู เผากิเลสต้องอยู่ใจกลางไฟ คนเขาเขาเหมาเหมาไปตามเขา ไม่อยากเข้าใกล้ไฟเพราะกลัวไหม้ ไฟของธรรมมีไว้เพื่อดับไฟ ที่เผาใจของสัตว์ในบัดดล ตบะธรรมกรรมฐานเปรียบปานไฟ เผากิเลสสิ้นไปเหลือมรรคผล อันไฟธรรมมีไว้ดับไฟคน ดับแล้วพ้นทะเลไฟฝ่าไปเอย ต่อไปจะอธิบายความหมายของกลอน เล่นฝ่าทะเลไฟ ในกลอนบทนี้ก็จะมีเรืออยู่สองชนิด คือเรือของธรรมและก็เรือของคน เรือของธรรมก็คือธรรมะนั่นเอง ธรรมะที่เปรียบเหมือนเรือ คือการจะไปที่ไหนมาไหนเนี่ยต้องมีพาหนะ อันนี้ก็เปรียบเหมือนเรือ พูดง่ายๆเลย ธรรมะที่เปรียบเหมือนยวดยานนั่นเอง ธรรมะที่เป็นยวดยานในที่นี้เนี่ยมันกล้าที่จะ ฝ่าไปกลางทะเลไฟ ทะเลไฟก็คือกิเลส การปฏิบัติธรรมก็เพื่อพ้นจากไฟคือกิเลสไปสู่ความหมดทุกข์ ปฏิบัติธรรมเพื่อให้พ้นจาก ไฟของกิเลสคือความทุกข์ ให้ไปถึงฝั่งโน้นคือความดับทุกข์มันก็ต้องใช้เรือของธรรมะนะครับ เรือของธรรมะนี่มันกล้าที่จะฝ่ากิเลสฝ่าความทุกข์กล้าที่อยู่กลางความทุกข์อยู่กลางกิเลสเนี่ยการปฏิบัติธรรม ต้องกล้าที่อยู่กลางกิเลส กลางความทุกข์เนี่ย ซึ่งต่างจากคนธรรมดาเนี่ย เรือของคนคือวิถีของคนนะยานพาหนะของคนที่จะไปสู่เป้าหมายเนี่ย มันกลัวนะกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์ความยากลำบาก เพราะมันกลัวแต่ความทุกข์ความยากลำบากมันก็เลยต้องแพ้แก่กิเลสนะครับ แพ้กิเลสก็เนื้อหนังเนื้อหนังก็คือกิเลสเนี่ย ก็ยังถูกไอ้อำนาจกิเลสชักนำไปนะอำนาจของเนื้อหนังคือความโลภนะความโกรธความหลงมันก็ชักนำไปมันก็เหนี่ยวรั้งไว้นะมันก็ไม่ได้มันไม่กล้าไปนะครับ ก็ได้แต่นั่งเฝ้าดู เป้าหมายนะนั่งเฝ้าดูเป้าหมายมันก็ไปไม่ถึงสักทีหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ท่านบอกว่าจะออกไปนอกโลกต้องฝ่าไฟโลกคือโลกของความทุกข์นะครับโลกของกิเลส จะออกไปจากกิเลส จะออกไปให้พ้นจากกิเลส หรือความทุกข์เนี่ยมันก็ต้องฝ่ากิเลสไปนะ ฝ่าเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ไปนะครับต้องฝ่ามันไปนะ ถึงมันจะผ่ามันจะออกไปได้นะครับเนี่ย จะออกไปได้ก็ต้องฝ่าไปนะฝ่ากิเลสฝ่าความทุกข์ไปนะ อีกตอนหนึ่งจะหมดทุกข์ต้องไปเหนือสิ่งคู่อันนี้ก็อธิบายนะพร้อมๆกัน การที่จะพ้นจากกิเลสหรือความทุกข์ก็ต้องอยู่ท่ามกลางความทุกข์นะฝ่าไปก็ต้องอยู่กลางมันก่อนนะครับอยู่กลางกิเลสอยู่กลางความทุกข์ก่อนนะครับ จนกว่ามันจะฝ่าไปได้นะครับ ที่ว่าพ้นไปต้องพ้นไปจากสิ่งคู่เนี่ยนะสิ่งคู่คืออะไรนะ สิ่งคู่คือโลกของเราเนี่ยโลกทางตาทางหูนะเรียกว่าความรู้สึกนึกคิดของเรานะ เรียกว่าหรือว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันก็ประกอบด้วยอารมณ์เนี่ย สองชนิดเนี่ยอารมณ์ที่เรายินดีพอใจ นะอยากได้นะอย่างหนึ่ง และอารมณ์ที่เราไม่ยินดีไม่อยากได้ไม่พอใจก็อย่างหนึ่งเนี่ย จิตของเราแบ่งแยกอารมณ์ต่างๆเป็นคู่นะแล้วก็หลงไหล นะ ในด้านหนึ่งแล้วก็เกลียดอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือ หลงในทั้งคู่นะหลงยึดด้านดีหลงยึดด้านไม่ดีนะครับ จะหมดทุกข์ต้องไปเหนือสิ่งคู่คือมันต้องอยู่เหนือคือไม่ยินดียินร้ายนะทั้งคู่นะไม่ยินดีในด้านบวกนะไม่ยินดีในด้านร้าย ไม่ยินดีในสิ่งที่พอใจชอบใจ ไม่ยินร้ายในสิ่งที่ไม่ชอบใจไม่พอใจนะ มันต้องวาง ออกไปนะครับนี่คือไปเหนือสิ่งคู่ จะพ้นตายต้องพรากจากตัวกูเนี่ย การเกิดการตายเนี่ยก็มันมีตัวกูอยู่ แล้วก็มีการเกิดการตายเรากลัวกับความตายกลัวทุกข์นะทุกข์จากความตายเนี่ยเพราะมันมีตัวกูอยู่ พอหมดตัวกูก็ไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายนะเนี่ยก็หมดเลยนะครับ เผากิเลสต้องอยู่ใจกลางไฟเนี่ย จะเผากิเลสมันก็ต้องอยู่ท่ามกลางกิเลส อยากเผาความทุกข์อยากให้หมดทุกข์ก็ต้องอยู่ท่ามกลางความทุกข์นะครับเนี่ยว่างั้นนะ รู้อยู่ท่ามกลางกิเลสอยู่ท่ามกลางความทุกข์เพื่อให้หนึ่งนะพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะ เนี่ยความทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้นะเหตุแห่งทุกข์ก็ต้องรู้นะครับ พระเจ้าถามพระเจ้าบอกสาวกว่าพวกเธอทั้งหลายจงปฏิบัติธรรมเพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือความทุกข์อันนี้คือเหตุแห่งทุกข์อันนี้คือความดับไม่เหลือทุกข์ อันนี้คือวิธีปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือทุกข์เนี่ย จะรู้ทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์ รู้ความดับทุกข์และวิธีปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือทุกข์ได้ ก็ต้องอยู่ท่ามกลางมันเพื่อจะได้รู้จักมันนะครับเนี่ย เพราะว่าเผากิเลสต้องอยู่ใจกลางไฟนั่นนะครับ นี่เป็นยังไงอ่ะ คนเขลาเขลาเนี่ย เหมาเหมาไปตามเขลานะเนี่ย คนเขลาเนี่ยมันก็ไม่กล้านะครับเนี่ย คิดไปตามความโง่ความเขลามันเป็นทุกข์กิเลสอยู่ใกล้มันทำไมนะครับเนี่ย ความทุกข์กิเลสเนี่ยอยู่ใกล้มันทำไมนะคิดเนี่ยไปรู้มันทำไมไปกำหนดรู้ทำไมละมันทำไมเนี่ยหนีห่างเลยดีกว่า นะครับเนี่ย คนเขลาเขลาเหมาเหมาไปตามเขาไม่กล้าเข้าไม่อยากเข้าใกล้ไฟนะเพราะกลัวไหม้นะครับเนี่ยมัน กลัวว่าจะเข้าใกล้กิเลสเนี่ยเข้าใกล้ไฟกิเลสเข้าใกล้ไฟทุกข์แล้วมันจะถูกกิเลสเผาเอาถูกความทุกข์เผาเอานะครับนี่ไม่ใช่นะ อยู่ท่ามกลางกิเลสเพื่อรู้จักมันนะเพื่อจะดับมันนะถ้าอยู่เป็นนะมันก็ไม่เผานะครับ ถ้าอยู่ไม่เป็นมันเผา อยู่เป็นกิเลสไม่เผานะครับเนี่ยมันจะไม่เผานะครับ เพราะว่ามัน มีหลักธรรมนะหลักธรรมคือไฟของธรรมนะไฟของธรรมเนี่ย มีไว้เพื่อดับไฟ ไฟของธรรมมีไว้เพื่อดับไฟที่เผาใจของสัตว์ในบัดดลนะ ธรรมะเนี่ยไฟของธรรมเนี่ย ธรรมะก็เป็นไฟเหมือนกันคือไฟของธรรม มีไว้เพื่อดับไฟนะคือดับไฟกิเลสนะ ไฟของธรรมมีไว้ดับไฟกิเลสเนี่ยที่มันเคยเผาใจเรานะเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นนะถ้าเราปฏิบัติธรรมเป็นเนี่ย เราก็จะมีไฟของธรรมะ ดับไฟของกิเลสได้นะครับ ตบะธรรมกรรมฐานเปรียบปานไฟนะครับ ธรรมะเนี่ย มันก็เปรียบได้เหมือนกับไฟเหมือนนะ เอาไปเผากิเลสได้เหมือนกันนะเนี่ย ตบะธรรมกรรมฐานเปรียบปานไฟเผากิเลสสิ้นไปเหลือมรรคผลนะ เอาไฟธรรมะก็ธรรมะแหละนะ ไปเผากิเลสเนี่ยมันก็เหลือแต่ มรรคผลนะนิพพานนะครับ เพราะทำเป็นนะ เนี่ย อันไฟธรรมมีไว้ดับไฟคน ดับแล้วพ้นทะเลไฟนะฝ่าไปเอ่ยนะครับ ไฟของธรรมะเนี่ยเอาไว้ดับไฟที่มันลุกเพลิงลุกโลงไฟกิเลสนะไฟของธรรมเอาไว้ดับไฟนะของคนนะคือไฟกิเลสนะ ดับแล้วก็พ้นไปนะมันก็ฝ่าไฟกิเลสไปได้นะครับ